สวัสดีครับ นี่คือร้านพระที่ไม่เหมือนใคร เพราะมีคนขายที่ไม่ค่อยปกติ สวัสดีครับ
ครับพี่ นี่ร้านพระเหรอครับ
ใช่แล้วครับผม
ผมอยากได้พระบูชาที่แบบเสริมโชคลาภอะ มีไหม
มีอยู่แล้วครับผม
นี่เป็นพระกริ่งสุดยอดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเกษม เขมโก ถ้าพี่อยากได้ พี่ต้องเอาไป 10,000 บาท
10,000 เลยเหรอ
10,000 ครับ
แพงไปพี่ 5,000 ได้ไหม
5,000 ได้อยู่แล้วพี่ เอาตามนั้นเลย แต่ว่าพี่ต้องเล่นเกมกับผมนะ
ว่ามา
ก็คือผมจะมีลูกบอล พี่โยนบอลให้ลงกล่องนี้
นี่นะ
พี่โยนลง ง่ายๆ เลย
แค่นี้เลยนะ
แค่นี้แหละ ถ้าพี่โยนลง พี่เอาไป 5,000
จัดไป
แต่ถ้าพี่โยนไม่ลง พี่ต้องจ่ายให้พวกผม 10,000 นะ
ได้เสมอ ลุย
โอเค จัดไป
เกมง่ายๆ แค่นี้โยนลงกล่องง่ายนิดเดียว ไอ้พวกโง่เอ้ย
เดี๋ยวผมจะนับนะครับพี่ สาม สอง หนึ่ง โยนเลย อ้าว ไม่ลงพี่
10,000 บาท
10,000 บาท
จ่ายมา